นั่นก็คือเรือเทพนรสิงห์แปดแปดยุคลำก่อนจะลำแปดลำแรกของแปดแปดนั่นก็คือเรือขวัญชาติไทย
ออก
ไหลๆไปก่อน
มาแล้ วมาแล้วเว้ยไอ้คู่นี้วันนี้มาโคจรมาพบกันทำให้เสียนพนันเกิดขึ้นร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเทพนรสิงห์แปดแปดอยู่ร่องน้ำแดงเสาเหอเสาให้ป่าชนิดเทพผมไปเจอกับสจมยมสงวนทรัพย์เหลือดีพันแสงผายบทผายเบียดต่างคนต่างผายกันมาระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรเรือห้าสิบห้าพายเรือยาวใหญ่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงแปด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 ผายแรงแต่จะแซงได้ไม่ได้พันแสงเหลื่อมล้ำนำมาพันแสงเหลื่อมล้ำนำมาแปดแปดก่อนขอได้จะแซงได้หรือไม่ได
เอาละเว้ยในเมื่อพันแสงพันแสงเหลี่ยมล้ำลำหน้าพันแสงเหลี่ยมล้ำลำหน้าจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่โดนนี่ปุยประดาทองปุยประดาทองตะกุยตะกายตะกุยตะกายอยู่ในเทพนรสิงห์แปดแปดอยู่ในเทพนรสิงห์แปดแปดจะไล่ตะคุบไล่ตะคุบได้หรือไม่ได้ในเมื่อพันแสงยังหนีอยู่โอ้โหพันแสงยิ่งมายิ่งไหลยิ่งมายิ่งไหลสุดใจจะคอยคว้าดูว่าพันแสงพันแสงหนีแบบนี้ตกขอบหรือไม่ดูว่าโอ้โหเทพนรสิงห์แปดแปดกลับมาขึ้นกลับมาขึ้นได้ไหมขึ้นมาได้หรือไม่ได้ขึ้นได้หรือไม่ได้ขึ้นได้ไม่ได้สุดหัวใจจะคอยคว้าแล้วเทพนรสิงห์แปดแปดชุบชีวิตโดยป๋าชลิตเทพโพใบดูว่ามองตามสายตาคู่ขี้สูสีแต่พันแสงยังได้เปรียบทุกสุดท้า
้
เอาละเว้ยไม่รู้ว่าใครเป็นใครเพราะไอ้คู่นี้มันหนีกระดูกชิ้นใหญ่พันแสงพันแสงล่องน้ำน้ำเงินฉีกหนีเอาแล้วครับแม่
ย
ไม่ไหวครับแปดแปดครับหรือว่าเทพนรสิงห์แปดแปดครับพยายามไล่ขยี้บี้กันเต็มร้อยแล้วแต่เบียดไม่ไหวจริงๆครับปล่อยให้ทีมงานของพันแสงหนีเข้า
สุดยอด เส้นชัย โอ้โหสุดยอด